นี่ครับเพื่อนๆมาดูนะครับ รูปหล่อหลวงปู่โต๊ะนะครับขนาดบูชานะครับ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดประดู่ฉิมพีนะครับ วัดหลวงปู่โต๊ะนะครับ เดี๋ยวพาไปชมวัตถุมงคลนะครับเพื่อนๆ อยู่ด้านนี้นะครับ แต่วันนี้จะพาชมเป็นบางรุ่นนะครับ เน้นรุ่นใหม่ๆหน่อย เพราะว่าผมพามาชมบ่อยแล้วนะครับ ไปเข้าไปดูกัน นี่ครับเพื่อนๆมาดูนะครับ รูปหล่อหลวงปู่โต๊ะนะครับ ขนาดบูชานะครับ องค์พระหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ ตู้เจ็ดร้อยนะครับ แล้วก็เจ็ดพันห้านะครับเพื่อนๆ ตู้สี่ร้อยนะครับ สวยมากนะครับเนี่ยโอ้แล้วก็มีองค์สีดำนะครับ เจ็ดพันห้า ตู้สี่ร้อยนะครับนี่แล้วก็นี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับ ตู้เจ็ดร้อยนะครับสวยมากนะครับเพื่อนๆแล้วองค์ใหญ่ก็สองหมื่นเจ็ดนะครับ
แต่ผมว่าเฮียซื้อชั่วโมงนี้นะ ถ้าต้องการเก็งกำไรผมว่าได้
แล้วก็พระขนาดบูชานะครับหมื่นห้านะครับนี้สองหมื่นสองนะครับ ตู้พันสองนะครับนี้สองหมื่นเก้านะครับ
รวมมายี่สิบเปอร์เซ็นต์
นี่ก็คือรูปหล่อของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับเพื่อนๆราคาสวยมากนะครับนี่องค์ยืนก็มีนะครับ องค์ยืน แต่นี้ไม่บอกราคานะครับ ไม่แจ้งราคา แล้วก็แบบเล็กองค์ยืนตั้งหน้ารถก็มี นี่ก็ไม่แจ้งราคานะครับ
ก็มีตะกรุดมีตะกรุดพันหนึ่งไม่มีตะกรุดห้าร้อย
ส่วนวัตถุมงคลอื่นๆก็ยังมีอยู่นะครับ เช่นพระปิดตานะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็
นี่ครับ
ไอ้ของปลอม
ปีสี่หนึ่งนะครับ หนึ่งพันบาท ก็ห้าร้อยนะครับ
อันนี้รุ่นใหม่แล้วนะ
นี่ห้าร้อยนะครับ ปีสี่หนึ่งนะครับ
เข้ารหัสไปเนี่ยขึ้นในอินเทอร์เน็ตไหม อ๋อ ที เอ็ม มี record
นี่ก็ห้าร้อยนะครับเพื่อนๆ ปีอะไรเนี่ย ปีสามแปดนะครับ ห้าร้อย แล้วก็นี่หนึ่งพันนะครับ ปีสามแปดเหมือนกันแล้วก็เจ็ดร้อยนะครับ พระปิดตานะครับ
ไม่ไม่แข็งนะ
มีสองพันห้าก็มีนะครับ พระสมเด็จนี่สี่ร้อยนะครับ พระปิดตารุ่นนี้ก็เจ็ดร้อยนะครับปีสามห้า
คือเท่าที่ผมฟังแล้วนะ พี ไอ เอ สมมติร้อยถ้าเป็น
นี่คือวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี ในปัจจุบันนะครับ ก็ยังมีให้เช่าบูชาอยู่นะครับเพื่อนๆ
ไอ พี ไอ แข็งกว่า เอส อาร์ ดี
เดี๋ยวขึ้นไปกราบขอพร หลวงปู่โต๊ะกันนะ หลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่คนก็คึกคักอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ